นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องสังเกตความแตกต่างของหอมสองแปลงนี่ครับ ปลูกพร้อมกันครับ นี่ สังเกตเบิ่งครับ แปลงนี้ กับแปลงนี้ สองแปลงนี่ปลูกพร้อมกันนะครับ หอมอยู่นี่ผมปลูกสี่แปลงพี่น้อง อืม สองแปลงนี่สิ สิซ้ำกันพี่น้อง นี่ นี่ครับ สองแปลงนี่ สิขนาดประมาณเท่าเทียบเคียงกันนะครับ มาเบิ่งสองแปลงนี่ อืม นี่สองแปลงนี่ ข้อแตกต่างระหว่างสองแปลงนี้ กับสองแปลงนี้ครับ สวัสดีครับ ก็คือที่เห็นนะครับ พี่น้อง ว่าความแตกต่างของระหว่างหอมสองแปลงนี้นะครับ มันแตกต่างกันจังได ก็ เป็นเพราะ วิธีการ ในการก่อนที่จะเริ่มปลูกเริ่มเตรียมแปลงนะครับ ที่ผมสิเตรียมแปลงอันต่างกันพี่น้อง มันสิแตกต่างกันตรงที่ว่า สองแปลงแรก ผมสิ ใส่ปุ๋ยหมักรองพื้นนะครับ อีกสองสองแปลงหลังนะครับ ผมสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นพี่น้อง ก็ถือจังหวะตรงที่ว่า ปุ๋ยหมักผมมันเบิดนะครับ มันเฮ็ดบ่ทันก็เลยใส่ได้แค่สองแปลงหลังจากนั้นก็คือ เฮ็ดไป โดยธรรมชาตินะครับ ก็คือปลูกเลย แล้วก็มาบำรุงที่หลังนะครับ ใส่เอาปุ๋ยหมักมาโรยที่หลัง ใส่ปุ๋ยเคมีเล็กน้อยเข้าไป ช่วงที่เขาเจริญกำลังเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งข้อแตกต่าง มันก็ เกิดขึ้นให้เห็นได้ชัดนะครับ การเจริญเติบโตสิช้า ก็เจริญเติบโตก็ดีอยู่ แต่ว่ามันช้าพี่น้อง มันบ่ทันกิน บ่ <laughs> มันใช้เวลาโดนกว่ากันนะครับ ก็ คือเห็นนะครับ วิธีเฮ็ดแปลง วิธีขึ้นแปลง มันก็มีผมเฮ็ดไปอยู่คลิปหนึ่งเบิ่งในกดเข้าไป รูปโปรไฟล์แล้วก็ตามไปวิดีโอนะครับ กดเข้ามาที่วิดีโอ แล้วก็มันสิอยู่ playlist ตรงที่ว่า ปลูกผักทำแปลงผักนะครับ พี่น้องปลูกผักกันล่ะกดเข้าไป มันสิมีมันมีบ่หลายคลิปหรอกครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดแปลงผักอยู่หั่นตามเข้าไปเบิ่งพี่น้อง ถ้าอยากรู้วิธีการนะครับ อาจสิบ่ perfect เท่าที่ควรแต่ว่าการปลูกการเจริญเติบโตของพืชก็ปลูกได้ขายได้เลี้ยงชีพได้พี่น้อง <laughs> จั่งซี้นะครับ หอมสองแปลงนี้ก็พร้อมที่จะถอนแล้วครับ พร้อมที่เก็บเกี่ยวนะครับ เกือบสองเดือนนะครับ ไป นี่ครับพี่น้องต้นหอมนะครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็เกือบสองเดือนพี่น้องอยู่ที่เกือบเกือบสองเดือนห้าสิบห้าสิบกว่ามื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเตรียมแปลงได้ดีนะครับ ถ้าเรารองพื้นโดยปุ๋ยหมักอย่างดีนะครับ เขาก็สิมีการเจริญเติบโตด้วย มันสิได้งามงามแบบนี้แหละครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ การเตรียมแปลงแบบนี้นะครับ การรองพื้นนะครับ ก็ตามไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งในคลิปที่ผมเตรียมแปลงก่อนสิที่จะปลูกพืชนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ